เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะก็พบกับผม HighQuiet กันอีกเช่นเคยก่อนวันนี้นั่นมาอยู่กับ Armored Warfare กับเดิมนะครับผม วันนี้ผมจะเอา M48 GAU-8 Avenger มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะฮะคราวนี้จะเป็นรถถังสุดสายของสาย TTB นะครับผมนี่ไอรถถังสายเนี่ยสายเก่า8เนี่ยผมเรียกมันเก่า8นะ <laughs> มันเก่าจริงผมเล่นที่แบบโคตรเก่าเลยเวลาเล่นไอ้เจ้าเนี่ย M48 เนี่ยเก่า8เนี่ย ไอ TTB เนี่ยต้องเก็บ EP ถึง2.5 ล้านเลยนะครับผมถึงจะสามารถวิจัย M48 98 ได้ รูปร่างดีไซน์ครับตัว body รถนี่จะเป็นของ M60 นะครับ นี่ครับผม ตัว body รถนี่จะคล้ายๆกับของ M60 นะครับแต่ไอตรงเนี้ยมันจะ ไม่ ตรงเนี้ยมันจะไม่ตรงเนี้ยของ M ไอ98เนี่ยมันจะนูนขึ้นมาครับแต่ของนี้มันจะเป็นเรียบๆเนาะ นี่ครับเห็นป่ะ เนี่ยส่วนเครื่องยนต์อะไรนี่ก็คือเหมือนไอ้นี่เลยครับของ M60 เลยครับผม กำลังเครื่องจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะในขณะที่รถ tier 10เนี่ยส่วนใหญ่อะ กำลังเครื่องยนต์เขาจะดีมากครับแต่คันนี้จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันจะออกตัวอื่นๆหน่อย โอเคฮะเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวมาดูเรื่องของสเปคกันดีกว่านะผมรูปร่างดีไซน์ก็อย่างที่เห็นแล้วเนาะ มีแผ่นมีเรดาร์มาด้วยตรงนี้ skill ก็มี2 skill ครับผมก็คือ skill เปลี่ยนรูปแบบการยิงกับ skill เรดาร์ผมของผมเอาเรดาร์ไปนะ เรดาร์เนี่ยจะช่วยเพิ่มระยะการมอง แล้วก็เพิ่มค่าการ spot ให้ครับผม spot หลักพุ่มไม้เนี่ยจะ spot ดีขึ้นแต่จะลดค่า PAR ของเราลง 10% ครับผม ฮะ โอเค ปืนจะเป็นปืน autocannon ขนาด 30 มิลลิเมตรครับผม เป็นลูกกระสุน AP เนาะ นี่ฮะเป็นลูกกระสุน AP อัตราการเจาะเกราะอยู่ที่190นะครับผม damage เฉลี่ยอยู่ที่25ครับผม ไม่มีกระสุนอย่างอื่นนะครับมีแค่ AP อย่างเดียว ก็ต้องทำใจนิดนึงนะ <laughs> โอเค DPM คันนี้มีอยู่ที่ 19,000 ครับผมนี่ครับ DPM 19,000 เลยนะฮะก็ reload time อยู่ที่ 4.4 วินาทีครับผม ไออัตราการ reload เนี่ยผมว่าน่าจะเป็น เรื่องของเวลายิงกระสุนจนหมดแล้วถึง ก็เรากดเติมกระสุน มันใช้เวลาประมาณ4วิครับผมเพื่อจะเปลี่ยนแม็กใหม่นะ อัตราการยิงอยู่ที่2,362 นัดต่อนาทีนะครับผมอันนี้ผมใส่เป็นโหลดเร็วด้วยนะมันเลยได้ประมาณ 2,300 นัดครับ ถ้ายิงลูดนี่ก็คือแบบ นาทีหนึ่งอ่ะก็ได้ประมาณ 2,300 นัดอ่ะคิดดูว่ารัวขนาดไหน เรื่องของเกราะกับเลือดนี่เรื่องของเกราะนี่ไม่ต้องพูดถึงครับมันบางอยู่แล้วแหละ คือ ตัว body รถอะเป็นของ M60 ครับเพราะฉะนั้น มันเป็นตัวเกราะของรถถัง tier ต่ำครับผมมันกันไม่ค่อยได้อยู่แล้ว ส่วนหัวนี่ผมไม่ชัวร์นะว่าเป็นหัวแบบไร้พลขับหรือเปล่านะถ้าเป็นหัวอะไร <coughs> ถ้าเป็นหัวไร้พลขับเนี่ย มันจะไอ้นี่ครับผมมันจะโดนความเสียหายแค่ 10% ของ damage ที่ศัตรูทำมานะ แต่อันนี้เดี๋ยวต้องไป test ดูกันอีกทีนะครับผมเพราะผมเองก็ไม่เคยเล่นผมเพิ่งได้มาเลยสดๆร้อนๆ EP ยังไม่เล่นเลยเนี่ย <laughs> เลือดมีอยู่ที่ 2,500 ครับก็มันเป็น tank destroyer เนาะมันเป็น tank destroyer ก็เลือดเยอะพอสมควรครับความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอัตราเร่งอยู่ที่ 5.3 วินาทีครับผมอัตราเร่งเหรอก็ อาจจะพอใช้ได้นะแต่ไม่ได้เร็ว อะไรขนาดนั้น แล้วความเร็วสูงสุดนี่มันอยู่แค่ 50 ครับผมเพราะฉะนั้นมันจะวิ่งตามชาวบ้านเขาไม่ค่อยทันแน่นอนนะความเร็วการหมุนตัวรถอยู่ที่ 31.8 องศาต่อวินาทีครับก็กลางๆนะครับกลางๆเนาะค่าพรางอยู่ที่ 20% ครับผมอันนี้ผมใส่แบบใส่ skin ลายพรางเพิ่มค่าพรางไปนิดนึงเพิ่มไป 5% เนี่ยฮะ skin สีฟ้าเพิ่มค่าพราง <laughs> มันผ่านตรงไหนมาเนี่ยระยะการมองที่ 425 เมตรครับผมดั้งเดิมมันอยู่ 390 ครับอันนี้รวมกับ skill ผู้กล้าแล้วก็ใส่กล้องไปด้วยครับผมเนี่ยผมใส่กล้องไปด้วยมันได้ประมาณ 425 ครับผมเยอะนะเยอะคือผมให้เวลาผมเล่นอ่ะมันเป็น tank destroyer ใช่ไหมครับผมเน้นให้มันตาดีๆไว้ก่อนเพราะว่าเผื่อกรณีที่ว่าเพื่อนเราตายหมดเนี่ยแล้วเราไปอยู่โซโล่คนเดียวอ่ะเราควรจะมีระยะการมองที่เอาไปช่วยให้เราสามารถเล่นโซโล่ได้ง่ายขึ้น ผมคิดไว้เผื่อกรณีแบบนี้ด้วยครับเพราะว่าไอเกมเนี่ยไอ Armored Warfare เนี่ยคือผมก็เห็นหลายคนแล้วนะโดยเฉพาะชื่อรัสเซียเนี่ยผมเจอเยอะมากเลยก็คือเล่นแล้วโยนเกมบ่อยเจอบ่อยมากก็ไม่ใช่ทุกคนนะที่เป็นแต่ส่วนใหญ่จะเจอชื่อรัสเซียแล้วแบบเล่นแล้วโยนเกมเจอเยอะคือตายแล้วไม่เกิดอ่ะปล่อยให้เพื่อนไปคาราคาซังอยู่ในเกมอ่ะบางทีอะผมเล่นด่านเดิมอ่ะซ้ำอยู่ประมาณ4รอบอ่ะเสียเวลาไปเกือบ2ชั่วโมงอ่ะยังไม่ผ่านเลย เอาเป็นว่าช่างมันแล้วกันฮะมาพูดถึงเรื่องของรถของเรากันต่อนะครับผมไอ้98เนี่ยมีมุมกดอยู่ที่-10นะครับมุมเงยอยู่ที่36องศาครับผมมุมกดดีครับดีมาก-10ก็ความแม่นยำครับอยู่ที่ 0.12 ครับผมก็แม่นอยู่แล้วแหละมันก็แม่นอยู่แล้วครับ aiming time อยู่ที่ 1.7 ครับผม aiming time ก็ดีครับเล็งไวอยู่นะแต่ความเร็วในการหมุนป้อมนี่อยู่ที่ 74 องศาเลยนะครับผม 74 องศาต่อวินาทีนี่เร็วมากเลยนะฮะผมว่ามันเร็วที่สุดในเกมแล้วแหละ 74 เนี่ยผมไม่เคยเห็นเลยนะสูงสุดก็ 60 ครับ 60 นี่จะเป็นของ K2 Black Panther ป่ะเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะโดย K 52 K2 เนี่ยครับ K2 ก็53นะเนี่ยผมว่าเลย K2 ก็ว่าไวแล้วนะที่98นี่มันไวกว่าอีกแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ไวจัดๆเลยนะโอเคเพื่อเป็นการเสียดายเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าเนาะ เอาละครับผมมาอยู่ในห้องเป็นทีมร้อนนะฮะ มีรถถัง tier 9 tier 10นะครับผม tier 9มีเอ้ย tier 9มี TTB แล้วก็มี Ender ครับผม เป็น MBT กับ Light Tank เนาะ แล้วก็ tier 10ก็จะมี T14 152 Armata ครับผมเป็น Armata 152นะฮะเป็น MBT ของเรา แล้วก็มี98 2คันครับ <laughs> โอ้มี98 2คัน โอ้โห ยิงกันเพลินเลยทีนี้ มา ทาง double GAU-8 <laughs> ให้ตายเถอะ รับรองว่าพรุน โอเคมาเดี๋ยวรอคนในทีมก่อนนะฮะ รอคนในทีมเขาโหลดเข้าเกม ช่วงนี้มีอีเวนต์อยู่นะครับผมอีเวนต์ได้ Battle Pass ฟรี สำหรับผู้เล่นที่ ติดอันดับ top 5 ของเซิร์ฟเวอร์ในการเล่นโหมด PVE นะครับผมถ้าใครมีเวลาเล่นก็ไปปั่นได้นะครับ นับรอบการเล่นอ่ะตั้งแต่วันนี้จนถึงน่าจะวันที่ 23 ครับ ใครมีเวลาว่างก็ไปปั่นได้นะครับติด top 5 จะได้ Battle Pass ฟรี ซึ่งผมมีเวลาอยู่แล้ว <laughs> โอ้โห คือติด top 5 นี่คือต้องแบบ เล่นโคตรนานนะไม่โดน spot เนี่ยครับลูดไป โดนอยู่นะแต่ไม่รู้ว่าตายหรือเปล่าเคลียร์เปิดเรดาร์ก่อนครับ เพิ่มระยะการ spot ของเราเนาะ ไปไหนแล้วอะ ไปไหนแล้ว เมื่อกี้ลูดไปนะนั่นเอ้ยโดน spot เหรอตาดียังวะ โอ้ยนี่ไงโดนไปแล้วเนี่ยลูดครับปลืดโอ้โหแป๊บเดียวหาย แป๊บเดียวหาย เหมือนว่าจะเป็นป้อมไร้พลขับนะครับผมไอ้ตรงหัวเนี่ยเพราะว่าเมื่อกี้ผมโดนจรวดของแบลลี่ ยิงเข้ามานะไม่ค่อยเจ็บมากนะ เย็ดเบรก นี่ครับยิงทำลาย object ก่อนครับทำลาย objective ก่อน นี่โอ้โหยิงรัวจัดๆโอเคเดี๋ยวหาที่ซุ่มครับ หลังบ้านเหรอไม่ได้ เอ้ย เคลียร์ smoke ครับเนียบปลื้อครับเนียบโอ้โหโอ้โหโอ้โห เล่นไหลเป็นน้ำ ผมพูดเลย โอ้โดน spot เฮ้ยเอียดเบรกโอ้โห มันมีคน spot ผมอยู่ไง ทำลายคน spot กันครับ โอ้เจ็บเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วใจเย็นพอหนุ่ม โอ้ยมีคนตาดีอ่ะมองเห็นผมอ่ะ วันนี้ได้อยู่ครับ เนียบ เรียบร้อยครับ ด้านข้างครับเนียบ T15ครับผมลูดครับลูด โอ้ปืนร้อนปืนร้อนใจเย็นโอ้โหจรวด โอเคค่อยๆครับ เนียบปลืด โอ้เจ็บเฟ้ยใจเย็นๆ โอ้ใคร spot วะเนี่ยตาดีจัด นี่ครับนี่ครับวิกครับผม นี่วิก เอบาม tier 10นี่ครับ ลูดครับ ไทย99ไทย99ไทย99โอ้โห รัวจัด ลูนี่ครับลูดครับลูด หน้าที่เราคือลูด <laughs> โอ้โห แต่ข้อเสียคืออันนี้ผมยังไม่อัปเกรดนะครับผม จะไม่อัพเรื่องของโอ้ใครยิง ไอตัวด้านล่าง ตัวด้านล่างนี่ครับเรียบร้อยคน spot เราตายแล้วคนที่เป็น spot เราตายเรียบร้อยเอบามโอ้โห <laughs> ลูดมันมากผมพูดเลย ว่าไอ MBT รูดมันนะไอเจ้านี่มันกว่าอีก โอ้โหตาดีเกิน เอ้า ใครมา spot วะเนี่ยด้านหลังใช่ไหมโอ้โห AT15 มานี่นี่ <laughs> มาคุยกันดิ ใครมา spot วะ ไอ้ว่าตาผมมันก็ดีอยู่นะ spot เจออีกเหรอ เพราะว่าผมน่าจะมองเห็นไกลอยู่นะ อ๋อเห็น Thunderbolt นี่ไง นี่ไงคน spot ไปเรียบร้อย Hunter ครับ Hunter Thunderbolt เรียบร้อย Hunter นี่เก็บไป T14 ครับ T14 ลูดลูดลูด ลูดลูด T15 ลูด ลูด เรียบร้อย โอ้โหรอแป๊บนึงครับปืนร้อนโอ้ โหอีปูเอ้ยอีปู อีแคปครับตามมันดีครับผมอีแคปเนี่ย <laughs> โอเคเพื่อนเก็บไปแล้ว reload ครับเรียบร้อยไม่ reload รอปืนระบายความร้อนครับE90 LS ปรืด ตรงไหนทางไหนดี ทางไหนดีนี่ครับK21 ครับ Leopard ครับ Leopard 2 AX Leopard ลูดมันมาก ผมพูดเลย Ender ครับ Ender เหลือไว้ไหมนิดนึงเรียบร้อย แล้วแคป แล้วแค่ เรียบร้อยครับรางระเบิด แคล2ยิงเข้าไหมเนี่ยรอดูครับโอ้แต่เข้ามาเยอะเท่าไหร่ เข้ามาเยอะเท่าไหร่ครับ ไอ้ Stryker Stryker เอดัสนี่ครับลูด ยิงไม่ค่อยเจ็บมากนะ แต่ก็ได้อยู่ครับค่อยๆยิงไป นี่ครับลูดครับลูด ลูดลูดลูด กระสุน 3,000 นัดยิงไปครับ นี่ครับT90 MS เรียบร้อย ปืนร้อนเลยทีเดียว <laughs> เอาจริงมันสามารถแต่งได้นะผมแต่อันนี้ผมยังไม่วิจัยครับผมมันก็เลยได้ประมาณนี้ครับ เหมือนจะน่าจะเก็บหมดแล้วเราก็ไปทำ objective ครับ นี่เก่า8โอ้โหดูปืนเสียงปืนนี่ โอ้ <laughs> โหเสียงปืนนี่สะใจมากถ้าเกิดเวลายิงโดยไม่เล็งเนี่ย รูด เนี่ยครับโอ้โห ดูสะใจอะผมพูดเลยถ้าใครชอบปืนรัวนี่ไอ้คันนี้เหมาะมาก รัวจัดๆเรียบหมุนป้อมนี่โอ้โห70ครับ74นะ ดูดิ74องศาไวขนาดไหนอะดู โอ้โห แป๊บเดียว เงยปืนเนี่ยครับ36องศาเนาะ อาจจะได้ไม่เยอะอาจจะไม่เยอะเท่ากับของพวกไอ้เดอะแคร์ T40 อะไรประมาณนี้ T40 เขามุมเงย60หรือไอ้ถ้าจำไม่ผิดไอ้พวกนี้ใช่ปะไอ้ BMPT พวกไอ้ตัวกล BMPT ก็60องศาปะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะใช่ครับน่าจะ60แหละ แต่คราวนี้มุมเงยอาจจะไม่เยอะเท่าแต่ก็โอเคอยู่ครับ เรื่องความรัวนี่กินขาด <laughs> รัวมาก ว่า BMPT รัวแล้วเจอเก่า8ไปรัวกว่าอีก โอเคครับเป็นไงบ้างผมกับพี่เก่า8ของเรานะเอาจริงมันชื่อว่าเก่า8แหละแต่ผมเรียกมันเก่า8ครับ <laughs> ก็แล้วแต่จะเรียกนะครับผมเรียกมันไอ้เก่า8ครับเพราะมันเก่าจริงนะเวลาเล่นเนี่ยทุกคนจะเก่าหมดเลยในกันเนี้ยจะห้าวเป้งกันทุกคนเลยเรียกว่าพี่เก๋า8โอเคก็เป็นไงบ้างผมถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยกันนะฮะวันนี้ผมHighQuietขอไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ